ใครน่ะ ใครน่ะ มาแล้ว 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 ใครน่ะ ใครน่ะ เหมียว ไฮ อุ้ยเชื่องด้วย เชื่องด้วยมาหาคุณสาเฉยเลย แมวใครไม่รู้
What is she? Oh, she cat.
Go home with me <laughs> เชื่องมากเลย เชื่องมากเลย แมวใครเนี่ย แมวมีเจ้าของหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเจ้าของกลับบ้านนะ อือหือไอ้เจ้าเหมียวไปก่อนนะ เมื่อกี้จะแงบขาซะอ้าววิ่งตามวิ่งตามค่ะนี่ <laughs> เอาละสงสัยจะได้แมวกลับบ้านแล้ววันเนี้ยน่ะดู เอ้า ได้แมวกลับบ้านแล้วนะวันเนี้ยสงสัยวันนี้จะได้แมวกลับบ้าน We get cat home. ยังไงดีเนี่ย เราจะกลับบ้านด้วยกันไหมเนี่ยน้ำตาล ยังไงดีเราจะกลับบ้านด้วยกันไหมเนี่ย สงสัยเราจะต้องได้กลับบ้านด้วยกันแล้วนะเนี่ยฮันนี่ <laughs> สงสัยต้องเตรียมเงินไปซื้ออาหารแมวแล้วเนี่ยสงสัยจะได้เลี้ยงแมวแหมดูท่าเขานะ ดูท่าเขานะดูท่าเขาสิ แผ่หลาเลย แผ่หลาเลย สบายอุราเลยสบายอุราเลยนะคะ สบายอุราเลยนะคะ เหมียว น้ำตาล Female or male honey?
Female.
โอ้โห ตัวเมียซะด้วย น้ำตาลยังไงเนี่ย เจอกันครั้งแรกนี่วิ่งตามกันเลยเหรอเนี่ยเชื่องจริงๆ ของใครก็ไม่รู้ทุกคน มาเดินสวน เจอแมวตัวหนึ่ง ไม่ได้ให้อาหารไม่ได้อะไรนะ พอเจอปุ๊บ เขาก็เดินตามเลยนะเนี่ย เจอปุ๊บก็เดินตามเลยเนี่ยไหนดูหน้าตาสิ สวยแค่ไหนเนี่ย โชว์กล้องหน่อยสิสวยไหมเนี่ย ไหนคนสวยอะโอ้โห โอ้โห คนสวย คนสวยได้ออกโลกโซเชียลแล้ว ดังทั้งโลกแล้ว <laughs> ดังทั้งโลกแล้ว เอ้าดังใหญ่แล้วทีนี้นะ ออกโซเชียลแล้วนะ เนื้อคู่กันหรือเปล่าเราเนี่ย เจ้าของ <laughs> มีเจ้าของไหม แต่เขาไม่มีกระดิ่งไม่มีอะไรนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคนสวย อุ๊ยคนสวย คนสวยคนสวย แล้วก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนสงสัยจะได้แมวกลับบ้านวันนี้ <laughs> เอา ได้แมวกลับบ้านแน่เลย ได้แง่แง่ ได้แมวกลับบ้านแง่แง่วันนี้ สงสัยจะได้แมวกลับบ้านแง่แง่น้ำตาลกลับบ้านกับแม่ไหม <laughs> วิ่งตามใหญ่เลย มาจากไหนก็ไม่รู้นะนี่ <laughs> สวยมากสวยมาก